สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาใส่บาตรกันนะคะเด้อ พระมาแล้วนะคะ มาใส่บาตรกันนะคะ ผู้ใดถูกหวยก็มาใส่บาตรนำกันมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ วินเลย วิน วิน สวัสดีค่ะ ใส่บาตรยามเช้านะคะ มื้อนี้ก็อากาศเย็นๆ ลมหนาวค่ะ ลมโจยๆ เลย เดือน 4 แล้วยังมีลมหนาวอยู่ ตะกี้ฮ้อนแท้ 17 18 19 20 จะลืมมื้อลืมเว็นละ ค่ะ จวนสนามกันใหญ่เลยค่ะ อากาศดีมากเลยมื้อนี้เช้าๆ นะ ลมเย็นหนาวค่ะ สวัสดีค่ะ เช้าวันพุธเนาะ ถูกหวยเนาะค่ะเนาะ ก็สาธุให้ได้บุญได้กุศล มื้อนี้หนูก็ใส่บาตรด้วยปลาหวานของ FC เพิ่นส่งมาให้เนาะ เพิ่นซื้อของพี่เป้ก็ส่งมาให้นะคะ มีปลาหวานกับเนื้อแห้งนะคะ ใส่บาตรมื้อนี้ก็สาธุ ขอให้ FC ได้บุญได้กุศลนำกันทุกคนนะคะ งวดหน้าขอให้ได้โชคได้ลาภอีกเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ลมดีนะ อากาศหนาว หนาวซุมื้อเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ หนูเปิดข่าวดังขนาดเลยนะ มื้อนี้สิเฮ็ดหยังกินก็ยังบ่รู้เลย เพราะว่าปลากดก็ยังบ่ได้แกง เมื่อวานนี้ว่าสิแกงปลากดก็บ่ได้แกงค่ะ พอดีน้องฝนบ้านใหม่เพิ่นซื้อเนื้อย่างมาให้เนาะค่ะ ก็เลยขอบคุณเนื้อย่างน้องฝนนะคะ สำหรับเมื่อวานนะคะ งวดหน้าขอให้ถืกหลายๆ เด้อ พี่ฝนบ้านใหม่เด้อ ที่ได้มาอุดหนุนจุนเจือน้องๆ นักข่าวค่ะ ก็ขอบคุณ FC ทุกๆ คนสำหรับอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเด้อ ค่ะ ถ้ามีโอกาสโควิดเบิดก็มาเที่ยวบ้านหนูเด้อ ค่ะ ก็มีพวกมายามหน่อไม้ก็ได้กินหน่อไม้ มายามผักหวานก็มีผักหวาน มีดอกกระเจียวค่ะ มื้อนี้ทรงคือฝนสิตกนี่ ลมเย็นๆ นะคะ <coughs> หนาวเย็น ผักพ่อใหญ่ ไปเก็บสิเลย แล้วถ่ายไหมบ่ บ่ อ๋อ เขามาติดเบอร์นายกแล้วเนาะ ค่ะ บ่าเอานายกกันเลย ป้าขึ้นบ้านกันเถอะเฮา เดี๋ยวไปล้างถ้วย มื้อนี้สิเฮ็ดหยังกิน บ่ได้เอาอัน ไปมาๆ ก็วนอยู่เฮือนนี่แหละ เฮาบ่ได้ไปไสดอก เฮ็ดก๊อกๆ แก๊กๆ อยู่เฮือนนี่ก็เบิดเวลา
สูดหายใจลึกๆ แล้วดื่มแรง
เอ้า บ่หนูว่าขวางแล้ว
ผมอ่อนแอขาดร่วงง่าย อย่าทำร้ายผมขาดร่วงด้วยใหม่ โดฟ ไมเซล่า แคร์ฟอร์ เนื้อแชมพูใส ผสานไมเซล่าและแคลเซียมคอมเพล็กซ์ ช่วยฟื้นบำรุงเส้นผมอ่อนแอเปราะขาดให้ดูแข็งแรง
บ่ปิดไว้มันก็กระแดง
ผมดูแข็งแรงนุ่มสุด ไม่ขาด
ต้องคุมไว้ให้มันเย็นๆ เสียงก่อนนะคะเนาะ มันได้กะมาก็สิกินหยัง แกงปลากด บ่เห็นว่าสิแกงปลากด แกงฉู่ฉี่ปลากด เดี๋ยวหนูล้างถ้วยก่อนเด้อ ค่ะ จักน้ำจิ้มอีหยัง ทอดละ อุ่นกิน คือน้ำมันเยิ้มแท้ล่ะ เอ้า ยังไม่ได้หุงข้าวอยู่ เอา
ว่าคนอย่างเราจะเป็นที่พึ่งให้ใครได้ แต่เราก็ยังอยู่ เพราะสิ่งที่เรา เมื่อเทียบกับสิ่งที่เราทำได้
อืม
เนี่ยแหละพอฟังมาแล้วปั๊บมันก็จะมีอาการเจ็บปวดหัวใจกันสักหน่อยค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ โอ้โห 242 ดวงดีแท้เนาะค่ะ โอ้ สาธุ ได้โชคได้ลาภกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าถอนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ